สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อข่าวด่วนจากจักรวาลถึงคุณนะคะ อันดับแรกเราจะเช็คเป็นพลังงานกันก่อนนะคะ เอ่อ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ เอ่อ แล้วก็คอร์สต่างๆ รายละเอียดต่างๆ อยู่ใต้คลิปแล้ว ช่องทางการติดต่อต่างๆ อยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้เฟิร์สเป็นกำลังใจให้กันนะคะ อ่า โอเค มาเริ่มกันเลย เอ่อ ขออนุญาตครูรู้ประจำตนครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของทุกๆท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มันก็สับนานหน่อยใบแรก Death and Rebirth ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ แปดถ้วย ราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเหมือนกัน แล้วก็แปดเหรียญ พฤษภกันมังกรธาตุดินนะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles ธาตุดินเหมือนกัน Six of Wands ว้าวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ว้าว เก้าเหรียญ อ่า โอเค สี่ถ้วย แล้วก็ โอ้ ไพ่ดาบก็มา ธาตุลมเมถุนตุลกุม ครบทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ โอ้ย เปิดแปดใบพอเนอะรอบนี้ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณได้เดินจากออกจากอะไรที่มันไม่โอเค มันมีเรื่องที่ต้องจบอะ เออ ซึ่งมันจบไปแล้วอะ เหมือนแบบอาจจะเป็นตัวตนของคุณก็ได้นะ ตัวตนเดิมๆอะ ที่แบบตายแล้วเกิดใหม่อะ เออ มาเป็นคนใหม่ มาเป็นคนที่แบบ เนี่ย แพรวพราว เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอะ แบบ หรือไม่ก็กำลังจะนำไปสู่ก็ได้นะ ไปสู่ความสำเร็จนะคะ เนี่ย มีการกลับมารักตัวเองมากขึ้น เอ่อ มีความสุขกับสิ่งรอบตัวกับปัจจุบันมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อ การเงินเนาะ เหมือนแบบคุณเป็นคนที่ เป็นคนเก่งอยู่แล้วอะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่เนี่ย แปดเหรียญเนี่ย ก็คือแบบ เอ่อ จะเป็นฟีลที่ คุณเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นโปรอะเป็นโปรในงานของคุณอะอืม แต่ว่ามันก็มีเบื่อบ้างนะ ไม่รู้ว่าเป็นแบบ feel แบบ เออหมดไฟหรือว่า ท้อไหมนะคะ เนี่ยเฟิร์สมองว่าเนี่ย ตรงเนี้ย energy ตรงเนี้ยมันคุณต้องรักษาระดับ พลังของอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ อืม เพราะว่ามันจะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าใครถ้าเกิด เอ่อ ได้ศึกษาเรื่องของ พลังงานหรือว่าการทำสมาธิอะค่ะ มันก็จะเป็น มันก็จะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ เมื่อไหร่ที่เรายังมีความแบบเบื่อเซ็งนอยอยู่อะ อันเนี้ยก็ลองแบบปรับ ปรับอารมณ์ให้เราอยู่ในคลื่นที่แบบมีความเบิกบาน มีความสุขเหมือนใบนี้เนาะ อ่ะ เฟิร์สเปิดใบนี้ขึ้นมา ใบเนี้ยเห็นไหม หน้า สีหน้าเขาต่างกันใช่ไหม เนี่ยให้ทุกคนปรับให้อยู่ใน energy เนี่ย เออ นะคะ อาจบางคนอาจจะนั่งสมาธิก็ได้ โฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ หรือว่าอยู่กับธรรมชาติก็ได้ เห็นไหมคะ อืม หรือใบเนี้ย ก็หมายถึงมันแบบคุณได้เดินออกจาก เอ่อ เดินออกจากอะไรที่มันไม่โอเค มันไม่ตอบโจทย์อะ เห็นไหม คนคนนี้เขากำลังมุ่งหน้าไปหาแสงสว่าง อืม เพราะว่ารู้แล้วว่าอะไรที่มันแบบ มันไม่โอเคกับคุณอะ คุณ คุณตัดทิ้งอะ คุณแบบเดินออกจากสิ่งนั้นแล้วอะนะคะ อืม เราพูดเลยว่ามันกำลังจะดีขึ้น แล้วก็ เหมือนเป็นช่วงที่ คุณเป็นคนเข้าใจง่ายอะ เออ เหมือนแบบก่อนหน้านี้นะ ไม่รู้อะไรยังไงอะ มันแบบ มันมีการเริ่ม มันมีการเริ่มแบบตัดสินใจหรือเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ สำหรับใบนี้ อืม แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจง่าย เป็นคนที่ฉลาด โอเค เราจะไม่สาวความยืดนะคะ เราจะไปต่อกันที่ไพ่สำรับไหนดีนะ อ่ะ สำรับนี้เลยละกัน เปิด Oracle เลยละกันนะคะ อุ้ย มันเป็นข้อความนะคะ Oracle Card for Love Life and Transformation อืม เฟิร์สคิดว่าเนี่ยไพ่ Death and Rebirth มันเหมือนแบบกำลังไปอยู่ในจุดที่กำลัง transform ก็เราก็ลองมาดูไพ่สำหรับนี้เขาจะบอกอะไรนะคะ อืม ใบแรกเลยแล้วกัน That you are dearly loved in it is an eternal truth, for in the grand cosmic dream scheme of things only love is real and only love will remain forever within our heart โอ้ยถ้าเฟิร์สอ่านพรุ่งนี้จบ <laughs> เดี๋ยวเรามาแปลเลยละกัน เฟิร์สไปแปลมาแล้วก็คือสรุปย่อๆสั้นๆก็ยังงงๆอยู่ ก็คือเขาบอกประมาณว่าการที่คุณเป็นที่รักอย่างสุดซึ้งเป็นความจริงนิรันดร์ในโครงการจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ความรักเท่านั้นที่มีอยู่จริงและความรักเท่านั้นที่จะคงอยู่ตลอดไป ความรักไม่ตัดสินคุณแต่รักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะ ประมาณว่าเป็นจิตสำนึกของเออเป็นจิตสำนึกแห่งปัญญาที่แท้จริง อืม อันเนี้ยมันเหมือนแบบ มันเขากำลังเหมือนพูดเกี่ยวกับการไม่ตัดสิน แล้วก็เกี่ยวกับความรักไร้เงื่อนไขอะไร้เงื่อนไขเฟิร์สมองว่าให้เราไร้เงื่อนไขกับตัวเองก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยใครที่แบบเข้ามาฟังอะเหมือนคุณยังมีเงื่อนไขกับตัวเองอยู่ไหม เวลาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นอะสมมติเฟิร์สยกตัวอย่างเนาะ การ เอ่อ ออกกำลังกายก็ได้ค่ะ การออกกำลังกายเนาะแบบว่าคุณยังมีเงื่อนไขไหมแบบเออนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบยังไม่พร้อมหรืออะไรเงี้ยค่ะนะคะ ก็ลองแบบเปลี่ยนลองปรับเปลี่ยนตรงเนี้ยลองเคลียร์ลองดูตัวเองตัวเราว่าแบบเฮ้ยเนี่ยลองจัดเวลาหรืออะไรต่างๆนานาก็ได้นะคะ เออแล้วไปเข้าเรื่องนั้นได้ไง <laughs> โอ้ยอ่านไปอ่านมาก็งงอ่ะเดี๋ยวลองเปิดเพิ่มนะคะ มับ Close your eye and feel yourself embraced by angelic wing of light. Feel the light dissolve your fears. Concern อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ขออภัยด้วยถ้าอ่านผิด <laughs> And doubt and fill your heart with peace and joy. Everyone is safe and all is well. There is no need for concern. น่าจะอ่านว่า concern แหละเนาะ ประมาณว่าปิดตาคุณ ให้สัมผัสถึงความรู้สึกของคุณอะ อืม เดี๋ยวต้องไปแปลอีกแหละ มี มีแบบมีผู้ชมคนหนึ่งเนาะมาบอกเฟิร์สว่า แปลบ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่ง เฟิร์สก็จะแปลสดๆอย่างนี้เลย รอแป๊บนึงนะคะ อ่าใบนี้เข้าใจง่ายทุกคนก็คือจะบอกว่า เออเหมือนเขาแบบให้ทุกคนอ่ะเหมือนหลับตาเหมือนเวลาบางทีที่รู้สึกสับสนหรือรู้สึกแย่หรือรู้สึกนอยใช่ไหมก็คือหลับตาอยู่กับความสงบเหมือนให้รู้สึกว่ามีอะไรโอบกอดคุณอยู่เนี่ยเหมือนตัวคุณโอบกอดตัวคุณเองอีกอีกชั้นหนึ่งอ่ะก็ได้นะคะประมาณนี้เหมือนแบบเพื่อสัมผัสความรู้สึกข้างในหรือเคลียร์ขจัดเอ่ออะไรต่างๆนานาพลังงานลบต่างๆก็ได้นะคะมันก็จะช่วยได้ประมาณนี้แค่สองใบพอแล้วกันเนาะ รู้สึกเขิน แล้วก็เรามาดูกันที่ตอนนี้เพิ่งเก้านาทีเองอะ อะไรดีข้อความจากจักรวาล เฟิร์สนึกไม่ออกอะว่าแบบอ่ะ วันนี้เรามาเปิดอันนี้กันจุกๆดีกว่า ข้อความจาก angel แล้วกันมาก็มาจากจักรวาลกันเนาะ <laughs> คิดได้ไงเนี่ย มาดูกันค่ะว่าข้อความด่วนคืออะไรที่จะต้องบอกคุณหรือกระตุ้นหรือว่าอะไรกับคุณในตอนนี้อ่ะใช้ไพ่สำหรับนี้ด้วย spiritual spiritual card นะคะ แต่ว่า เอาอันนี้ก่อน โอเคไล่ตั้งแต่ใบบนนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้อ่า สองสองลองใหม่อีกครั้ง สองสองสามสามเธอโชคดีมากๆเลยนะ สามศูนย์สามศูนย์ไม่มีอะไรแน่นอน แปดศูนย์แปดเดี๋ยวนี้ สามสามมันมีค่ามากพอให้เธอพยายาม เพื่อมัน หนึ่งสองสองสองมีความสุขให้ได้สินะคะ หนึ่งหนึ่งสี่สี่มุ่งตรงไปข้างหน้า ห้าหกเราอยู่ข้างๆคุณเสมอ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะพูดเลย ยังมีเฟิร์สแล้วก็ยังมีแบบ อะไรหลายๆอย่างที่เรามองไม่เห็นก็ได้นะคะที่อยู่รอบกายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรู้ประจำตนเอ่อ เอ่ออะไรนะดวงจิตวิญญาณทั้งต่างมิติทั้งต่างอะไรเนี่ยเขาคอยเหมือนจะช่วยเขาคอยช่วยเราอยู่ นะคะหนึ่งสองสองหนึ่งปรับมุมมองสมัยเถอะนะคะแล้วก็ แปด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 เธอจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ต้องการ หนึ่งหนึ่งคุณมาถูกทางแล้วเห็นไหม สองหนึ่งสองหนึ่งตื่นรู้ได้แล้วใครยังไม่ตื่นค่ะเราก็จะตื่นกันไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะตื่นทีละนิดทีละหน่อยแค่มีสตินะอยู่กับเอ่อปัจจุบันให้มากที่สุดอย่าไปเกิดอะไรอย่าไปนึกอะไรที่มันเป็นอดีตไปแล้วอะไรที่เป็นอดีตไปแล้วทิ้งมันไปค่ะเริ่มใหม่โฟกัสที่ปัจจุบันแล้วก็ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครไม่ตัดสินตัวเองไม่ตัดสินคนอื่นไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครนะคะประมาณนี้หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดแยกแยะให้ออก เราต้องมาฝึกสติกันก่อนถ้าก่อนหน้านี้เราใช้ชีวิตที่ไหลไปตามสถานการณ์ไหลไปตามโลกนะคะตอนนี้เหมือนแบบค่อยๆมาปรับอืมลองมีสติให้มากที่สุด เก้าเก้าเก้าช้าแต่ชัวร์ หนึ่งห้าห้าหนึ่งยังไงเธอก็หลีกหนีเรื่องนี้ไม่ได้นะคะอ่ะเรามาดู spiritual card บ้างนะคะว่า ไม่ได้ใช้นานมากแล้วนะคะเนี่ยสำหรับนี้ ของหมอน้ำ มาดูกันค่ะ เวลามันเหลือเนาะ เธอจะกลัวความสูญเสียไปทำไมในเมื่อไม่มีอะไรเป็นของเธอเลย ทั้งร่างกายนี้ ความสุข ความทุกข์นี้ก็ไม่ใช่ของเธอนะคะ เขาว่างั้น แล้วก็ได้เวลาออกไปสนุกกับเพื่อนๆแล้วล่ะ มั่นใจในตัวเองหน่อย อนุญาตให้ตัวเธอเองมีความสุขได้แล้ว พาเด็กน้อยในตัวเธอไปเล่นบ้างสิ <coughs> แล้วก็ อย่าผลักไสความทุกข์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ เพราะมันกำลังจะทำให้เธอเติบโตทางจิตวิญญาณ ใช่เลยทุกคน ความทุกข์สถานการณ์อุปสรรคต่างๆที่ประดังประเดเข้ามา เพื่อ มันมีเหตุผลเนาะ มันมีเหตุมีผล ทุกอย่างก็เพื่อให้คุณได้ยกระดับจิต ขอให้รู้ไว้เลยอะ ให้คุณรู้ไว้ทันอารมณ์เฝ้าระวังความคิดอารมณ์ของตนเองไว้เสมอนะคะ แล้วก็รักษาพลังงานของตัวเองให้อยู่ในระดับที่แบบ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นตารางหรือเป็นกราฟนี่แหละ ที่แบบเป็นเกี่ยวกับพลังงานหรือสนามพลังงานอะ อารมณ์ของเราอะ ว่าแบบอารมณ์ของเราเท่านี้ พลังงานเราเท่านี้ เราก็จะดึงดูดแบบ เอ่อ สิ่งเดียวกันมา อืม อารมณ์ความรู้สึกเนาะ มันเป็นอารมณ์ความรู้สึก เฟิร์ส เฟิร์ส พูด พูดไม่ ไม่ครบ อารมณ์ความรู้สึกเราเนี่ย สมมติอะเราโกรธเกลียดหรืออะไรเงี้ย ขึ้นสนามพลังงานเราต่ำมากๆนะคะ เมื่อไหร่ที่แบบเราเริ่มปรับ ปรับ ปรับ เริ่มมั่นใจ เริ่มกล้าหาญ เริ่มมุ่งมั่น เริ่มเบิกบาน เริ่มแบบมีความรักนะคะ ไอ้ ไอ้ตรงความรักนี่แหละ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนดีๆ เรื่องราวดีๆ เอ่อ อะไรต่างๆนานาในชีวิต มันก็จะแบบ อัพ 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 ไอ้นี่ไปเรื่อยๆ เราก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆเคลียร์ความคิดหรือเคลียร์อารมณ์ของเรา ความรู้สึกของเราให้อยู่ในระดับดีๆไปเรื่อยๆนะคะ จะได้ดึงดูดสิ่งดีๆ โอเค ยังไม่จบนะ เพราะว่าเวลายัง สิบสี่ นาที เอาอะไรดีอะ เอาเป็นไพ่ exit ละกันมาแบบ ขอไพ่ exit เพิ่มเติมหน่อย แนะนำ แนะนำทางออกนะคะ ให้กับทุกๆคน หรือไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คะ มองหาต้นตอ เออ อันนี้ อันนี้ก็ใช่เนาะ สมมติว่าใครที่เจอปัญหาอยู่ ลองดูสิต้นตอมันมาจากไหน อืม หรือมาจากสมมติว่าเรากำลังเครียดใช่ไหม เออ ก็ลองดูสิต้นตอมัน มันเกิดจากอะไร แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นยัง หรือเราเครียดไปก่อน เราคิดเยอะเกินไปนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ปักเสาชัย เอาใหม่ อ่า เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ เบี่ยงเบน เออ ทางไหนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทางที่มันไปไม่ได้แล้วอะ อืม คุณก็ต้องเบี่ยงไปทางอื่นเนาะ แล้วก็อุดรูรั่ว อะไรวะเนี่ย <laughs> อุปสรรคคือบทพิสูจน์ เตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็ยอมรับ อืม เฟิร์สขออ่านยอมรับกันละกัน สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะ ให้คุณยอมรับนะคะ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมจำนนไปเลย แล้วก็ปล่อย ค่อยๆปล่อยผ่าน แล้วก็ เนี่ย มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เจออะไรนะ ทำไมไพ่ออกมาอย่างนี้ หรือเฟิร์สต้องอ่านไปในแนวทางไหน เฟิร์สก็ยังงงอยู่ ก็คือนี่แหละ เหมือนแบบเริ่มเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ มันไม่มีอะไรแน่นอนอะ ชีวิตคนเราจะเจอการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะ ก็อุปสรรคคือบทพิสูจน์ คิดซะว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาเป็นบททดสอบที่ทำให้คุณได้ยกระดับจิตวิญญาณของคุณได้เติบโตทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ ประมาณนี้คลิปนี้มันสั้นมากเลยอะ่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ สิบหกนาที เพราะว่าด้านยาวกว่านี้ก็คงจะน่าเบื่อไปนิดนึง โอเคค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ